มาดูกล้วยไม้ที่เราปลูกนะคะ เราปลูกใส่ภาชนะหลายแบบนะคะ อันนี้ก็เป็นกระถางดำเราค่ะ แต่ว่ารองด้วยตะข่าย ข้างล่างอีกนิดนึงค่ะ อันนี้ก็ปลูกใส่ตะแกรงพัดลมเก่านะคะ ปลูกได้ ปีกว่าแล้วค่ะ ออกดอกหลายรุ่นแล้วค่ะ เราสามารถใช้ภาชนะที่เหลือใช้ ที่ไม่ใช้แล้วอะค่ะ มาปลูกได้นะคะ มาประยุกต์ในการปลูกได้ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาปลูก กล้วยไม้นะคะ กล้วยไม้หวายเป็นหวาย ช้างนาวนะคะ นี่นะคะ พอดีว่าแยกมาจากต้นแม่มันนะคะ ที่ออก ตามกิ่งตามอะไรนะคะ เราก็ตัดมานะคะ ต้นที่มันเกิดใหม่ค่ะ เราจะมาปลูกกันนะคะ เราต้องมาดูก่อนว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกก็เราก็มีต้นกล้วยไม้อยู่แล้วนะคะ และทีนี้เราก็มีถ่านนะคะ ถ่าน เราต้องแช่น้ำไว้ก่อนค่ะ อย่างน้อยก็6 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ มะพร้าวสับนะคะ มะพร้าวสับ นี่เราก็ต้องแช่น้ำเหมือนกันค่ะ อย่างน้อย6 ชั่วโมง แต่ว่าอันนี้แช่คืนหนึ่งนะคะ แล้วก็ภาชนะที่จะใช้ปลูกวันนี้จะปลูกใส่กระติบข้าวที่มันขาดนะคะ ก็เลยจะปลูกแล้วจะไปวางไว้ตรง กิ่งไม้อะค่ะ ง่ามไม้นะคะ ง่ามต้นไม้ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะเอาถ่านลงก่อนค่ะ ลงข้างล่างก่อนเพื่อป้องกันความชื้นนะคะ นี่นะคะ มาดูดซับ ความชื้นนะคะ แล้วก็ตามด้วย กาบมะพร้าวสับนะคะ และทีนี้เราก็จะใส่ นะคะ กล้วยไม้ของเราค่ะ เราก็จะวางลงเลยนะคะ แล้วก็เรียงลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ เรียงลงไปเลย เราจะปลูก เป็นกอเดียวเลยค่ะ แล้วก็ ไปเลย นี่นะคะ ประมาณนี้ทีนี้เราก็เอา กับมะพร้าวสับเรานะคะ กับถ่านนะคะ เราก็ ลงไปเลยนะคะ น้ำที่เราแช่ถ้า บางคนเขาก็จะแช่ จุลินทรีย์ก็ได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่า เครื่องดื่มชูกำลังก็ได้ใส่ลงไปสัก2 ฝานะคะ หรือ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไม้มาขัดตรงนี้นะคะกันร่วงค่ะ เราเตรียมไม้มานะคะสำหรับ กันมันร่วงนะคะก็ ไม้แหลมๆมานะคะ ขัดตรงนี้ไว้ค่ะนี่นะคะ ไว้ตรงกลาง ค่ะแล้วก็แทงให้มันทะลุ นี่ค่ะ แล้วก็จะทะแยงอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่จริงไม่ต้องทะแยงมันก็อยู่แล้วประมาณนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ตัด ส่วนเกินมันออกค่ะ กระติบข้าวนี้พอดีมันชำรุดแล้วนะคะเราก็มาใช้ประโยชน์ได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะไปวางตรงต้นไม้นะคะ เราเอามายึดไว้ตรงต้นม่วงค่ะกิ่งม่วงค่ะเราก็จะมัดไว้นะคะ มัดไว้ ไม่ให้ มันโยกไม่ให้ลมพัดลงนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะมันก็จะมี เป็นกิ่ง ไม้ค้ำมาอยู่ค่ะ นะคะเราลดวันละ ครั้งก็พอค่ะอย่าให้มันชุ่มมากนะคะชุ่มมากเดี๋ยวมันจะเป็นเชื้อราค่ะ ก็ยึดไว้ดีๆ มัดไว้ดีๆค่ะลองทำดูนะคะง่ายๆค่ะ ถ้าฝนตกเราก็ไม่ต้องลดนะคะเพราะว่ามันชุ่มอันนี้มันชุ่มวันสองวันค่อยลดก็ได้ค่ะเพราะว่าเรามีกาบมะพร้าวทำให้ชุ่มอยู่นะคะ ลองทำดูนะคะง่ายๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ